สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบารยองจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศฝึกหาจุดยืดตัวนะครับ balance หกสูงอีกแล้วนะทุกคนวันนี้นะครับพบกับน้องเอิร์ธนะคนที่กำลังจะหาเหลี่ยม balance ได้นะมาดูบรรยากาศฝึกกันว่าตอนช่วงที่จะหาเหลี่ยม balance ได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคนก็เหมือนเดิมครับเส้นสีแดงเป็นเส้นที่เราไม่ควรจะให้ขามันไปโดนมากนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็จุดลูกศรสีเขียวนะเป็นจุดที่เราจะยืดจุดไหนก็ได้นะนั่นพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับมือไหลที่ขาโดนเส้นแดงก็ธรรมดานะเรามีเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเราจะลงไปยืนนะครับเยอะมากๆก็พยายามล็อกเหลี่ยมอยู่ในช่วงลูกศรสีเขียวไว้นะทุกคนสำหรับน้องเอิร์ธนะเอาละเอาละเอาละขาเริ่มแตะเส้นแดงก็ต้องระวังหน่อยนะขาแตะเส้นแดงก็ต้องระวังหน่อยนะน้องเอิร์ธนะทุกคนก็มาดูนะครับส่งกำลังใจเชียร์กันให้น้องเอิร์ธหาเหลี่ยม balance หกสูงให้ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับพื้นฐานในช่วงที่คนกำลังฝึก take ตัวออกห่างจากกำแพงนะครับประมาณนี้ถ้าขาแตะเส้นแดงหรือว่าแตะเส้นระดับมือนะครับคือต้องยืดเยอะหน่อยนะมันก็ได้ไม่ได้ผิดนะจริงๆเนี่ยขาแตะเส้นแบบนี้กำลังดีเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องยืดล็อกตัวนะครับอยู่ในเหลี่ยมเนี่ยให้นิ่งกว่านี้หน่อยนะแต่ถ้าเรายังเป็นมือใหม่อยู่เนี่ยผมแนะนำให้ยืดอยู่ตรงลูกศรสีเขียวนะครับอยู่ตรงจุดลูกศรสีเขียวเนี่ยยังไงก็ปลอดภัยกว่าไม่ใช่ปลอดภัยกว่านะครับมันแน่ไหมมันก็จะเกร็งค้างได้นานกว่านะอันนี้อยู่แบบใกล้ๆกำแพงเลยนะครับเอ้าเมื่อกี้ก็จุดชี้ถูกอยู่แล้วเดี๋ยวจะดึงกลับไปโดนเส้นแดงทำเพื่อ ดูนะครับพอขานะเราช่วงนี้เราก็ฝึกยืดปกตินะครับฝึกยืดเนี่ยไหม เราแค่ต้องยืดไปตรงจุดลูกศรสีเขียวนะทุกคนเรามาส่งกำลังใจเชียร์กันว่าน้องเอิร์ธจะยืดจุดลูกศรสีเขียวได้หรือเปล่าเมื่อไหร่มันจะเก่งนิ้วให้ปลายเท้ามันออกห่างจากกำแพงสักทีเนี่ยโอ้โหจนจบคลิปแล้วเอาละเอาละเห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับถ้าอยู่ฝั่งนี้นะเราก็จะเก่งได้นานแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่พยายามยืดอยู่ในจุดฝั่งลูกศรสีเขียวไว้นะพยายามอย่าพึ่งให้ขาไปแตะเส้นแดงมากนะเราก็มาเชียร์น้องเอิร์ธกันว่าวันนี้เขาจะฟุกติดได้นานมากขึ้นขนาดไหนนะทุกคนอย่าโดน โอ้โห อีกแค่นิดเดียวเองทุกคน กำลังจะทำได้แล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ใครที่กำลังฝึกอยู่ก็มาฝึกไปพร้อมๆกับน้องเอิร์ธได้นะครับหรือเอาน้องเอิร์ธไปเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกได้นะครับอย่างที่เห็นเลยเห็นไหมพอขาลอยออกห่างจากกำแพงแล้วนะครับถ้าเรายืดอยู่ในฝั่งลูกศรสีเขียวเนี่ยไม่ต้องกลัวที่มันจะตกนะครับแต่ว่าถ้าเราขาไปแตะฝั่งเส้นสีแดงเมื่อไหร่นี้ก็อาจจะมีปัญหาในการรักษาเหลี่ยม balance หน่อยแต่ว่าถ้าเราเก่งหกสูงจนแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับไอ้ช่วงการปรับตัวตรงนี่แหละนะครับเราก็ต้องไปยืดอยู่ในฝั่งเส้นสีแดงนะทุกคนอ่ามันมีเทคนิคหรือว่าระดับการฝึกของมันอยู่นะครับยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับทุกคน